สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเฮีย
นี่ที่ฉะเชิงเทราจ้ะ
จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้เป็นวันสำคัญ
นะครับ
มากของจังหวัดฉะเชิงเทราก็คือวันนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ
จ้ะ
และเราก็มาตั้งแต่เช้านี้เลยช่วงประมาณเจ็ดโมงนี้นะ
ใช่
มาดูขบวนนักเรียนข้าราชการอบตอะไรอย่างเงี้ยที่เขามา
ใช
เดินข่บวนงานแห่หลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ ก็คือมีวงดุริยางค์แล้วก็มีน้องๆที่แต่งตัวแต่งหน้ามาลำรวมไปถึงครูบาอาจารย์ที่ข้าราชการต่างๆที่เขามาลำเดินขบวนงานหลวงพ่อกัน วันนี้จะสนุกสนานยังไงแล้วก็ดูเอ่ออลังการแค่ไหนเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยจ้ะแต่ข้างหลังนี่คืออะไรโบสถ์หลวงพ่อโสธรนะ
โอเค ใช่นี่เป็นบทหลวงพ่อโสธรนี้
นี่ สวยงามมากๆค่ะ นี่คือกำลังทยอยกันมานะ งานนี้มีมาร้อยสามสิบสามปีแล้ว
ใช่
ป้ายที่เขาบอกในคำขวัญ คำขวัญประจำจังหวัดนะคะ
ถามเจ้หน่อยครับตอนเด็กๆนี่เดินเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เดินขบวนงานแห่หลวงพ่อแบบนี้นะคะ ก็คือ เดินไปประมาณคืบหนึ่งหยุดเต้นลำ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 เต้นเต้นสมัยก่อนนี่เพื่อนจะลำเพื่อนจะตีเพื่อนผู้ชายจะตีกลองยาวอ่ะเต้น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 อ่ะแล้วก็ลำเต้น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 สักพักหนึ่งจบพอจบปุ๊บ เดินไปคืบหนึ่งไอแล้วเต้นเต้นเต้น ก็น่ารักดีเป็นประสบการณ์วัยเด็กนะ แต่ตอนนี้ก็โตแล้วมาดูน้องๆเขาแล้วกัน ค่ะ
ท่านที่ ต้องการประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับมาตบแล้วทำน้ำพุทธมนต์นะครับ
ไปพรมน้ำมนต์มาค่ะจากพระ ยาวมาก อันนี้โรงเรียนถัดไปนะคะ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยฉะเชิงเทรา
มาแล้ว
มาแล้วขบวนโรงเรียน เบญจมราชรังสฤษฎิ์นะคะเป็นโรงเรียนที่มิ้นเรียนตั้งแต่เด็กเลยนะคะโรงเรียนนี้ เออมิ้นเรียนตอนมปลายใช่ ตอนมสี่มห้ามหกมิ้นเรียนโรงเรียนนี้นะคะ โอ้ยทำไม น้องๆมีแต่หน้าตาดีๆไม่เหมือนสมัยที่มิ้นเรียนเลย ไม่มาถ่าย
มาแล้วมาแล้วน่ารักแล้ว
แล้วมาวันนี้รู้สึกไงตื่นตาตื่นใจกับวัดหลวงพ่อไหม
อากาศดีสบาย
อากาศดีดิติดแม่น้ำติดแม่น้ำบางปะกงนี้
เย็นเจี๊ยบ
เป็นจังหวัดที่ติดแม่น้ำบางปะกงทุกส่วนเลยในส่วนในส่วนของอำเภอเมืองนะ เป็นไงล่ะสดชื่น โรงเรียนเจมินเองนะคะตอนเด็กโรงเรียนแดนนี เรียนตั้งแต่ป สอง ยันม สาม เซดานโนรีมินเรียนมป สอง ยันม สาม เลย
ถึงประตูแล้วคุยได้เลย
นี่ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะจะประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เอง เป็นสวนสมเด็จที่เหมือนกับสวนหย่อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้ก็คือด้านศาลากลางทั้งหมดเป็นศูนย์รวมของศาลากลาง
จ้ะ
ใจกลางเมืองฉะเชิงเทราเลย
โอ้โห
ตรงนี้เลยคือตรงนี้ที่เดียวเท่านั้นใจกลางเมือง
ดูคนก่อน
เพราะว่าถ้าตรงอื่นจะไม่ใช่อำเภอเมืองนี่คือใจกลางเมืองแล้วก็อำเภอเมืองด้วย
กะละแม่เขาย้อยแล้ว แต่คนละเจ้ากันนะ อันนี้แม่ทับทิม
ของเล่นเด็กเยอะมาก ไม่เคยเห็นแบบนี้แบบละละ
ร้อยเดียวในตำนาน
อ่า
บรรยากาศคนนี่คึกคักมาก
ใช่ แต่งานหรูกว่าสมัยโบราณนะ
ผมก็ต้องพัฒนาป้าจ๊ะ
ฮะ ตามยุคตามสมัยไง
นี่ ร้านนี้ยังน่ารัก ยี่สิบบาท
ที่ไปเหมือนเครื่องสำอางอ่ะ
เริ่มต้นสิบบาทเออ
เหมือนพวก gift shop เครื่องสำอางเงี้ย
สีแบบแหววเรียกลูกค้ามาก
เออเครื่องสำอางน่ารักน่าใช้เริ่มต้นสิบบาทเขาบอกจ้ะ กระแม
เพียบ
แม่สุนันท์
เฮ้ยหมูกรอบหมูกรอบมันน่ากินจังเลยอ่ะ
อ่า
กรอบ
ซื้อได้นะมีที่นั่งกินนะหนูบอกไว้ก่อน
จ้ะ ขอเดินก่อน
อันนี้ปะที่เราดู
โอ้ยำ ซูชิเบิร์น ซูชิจัดเต็มเต็มจริง
เราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาท
เอาเลยไม้ละสามบาท เอาเปล่า ไม่หิวเหรอ ไม่กินอะไรเหรอ
หิวแต่ไม่รู้จะกินอะไรเยอะอยากกินทุกอย่างเลย
ก็จัดเลย
แล้วเฮียอยากกินอะไรอ่ะ
รออยู่เธอกินอะไรฉันกินเหมือนเธออ่ะ
จริงเหรอ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะพอเวลาเธอกินปุ๊บใช่ไหมเธอก็ต้องเหลือมาให้ฉันฉันมีหน้าที่เคลียร์ของเหลืออยู่แล้ว
อ่ะมันเรื่องจริงเพราะว่ามิ้นชอบกินแบบว่าเอ๊ะ
อย่างละนิด
อันนี้อร่อยแล้วต้องเปลี่ยนใจกินอันอื่นต่ออ่ะอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่เดี๋ยวขอมิ้นเดินแบบดูให้ถูกใจจริงๆมิ้นซื้อเลย
นี่อะไรอ่ะหมูย่าง ครับ หมูย่างมีน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มปลาร้าด้วย โอ้ปลาหมึกทอด สเต็กสเต็กสนใจไหมจ๊ะสเต็ก เฮ้ยขนมเปี๊ยะมันใหญ่อย่างเงี้ย
ขนมเปี๊ยะแม่ปู
ให้ปลานี่สะใจแน่เลย
โอ้
ดูไส้
เผือก ฟักเผือกฟัก
ไส้แบบ ไส้ใหญ่แบบโกรธใครมาปะเนี่ย
โอ้ย น่ากินนะเนี่ย
เออ
ขายไปแบบนี้ก็มี
เออซื้อแบบเป็นกล่องๆนี้น่ารักรวมๆกันอ่ะ
เอาปะซื้อเลยเดี๋ยวซื้อให้ เอาไหม
เดี๋ยวก่อนดีเดินก่อนสิจ๊ะ หยดย้อย เกงขาสั้น
รู้ไหมว่าในข้างหลังจะเป็นอย่างนั้นอะ บ่อน้ำ
อ๋อ
และตรงฝั่งข้างหลังนั้นจะเป็นสวนสมเด็จที่เป็นสาธารณะ
จ้ะ
ที่เป็นแบบว่า วิ่งวิ่งย่าๆเหมือนเหมือนสวนที่กรุงเทพ
เสื้อกางเกงตัวร้อย
เดินอยู่ตรงแถวนี้ตั้งแต่เด็กนะมาทุกปีนะตอนเด็กๆนะ
ทำไมอะจ๊ะมาทุกปีอะจ๊ะ
รู้สึกว่ามันวิวัฒนาการความทันสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ก่อนมันไปแค่
ล้ำกว่าเดิมใช่ไหม
ร้านแคบๆเล็กๆโอ้
ตอนนี้มันเป็นยังไงตอนนี้มันดูเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นเกษตรแฟร์ป่ะ น้องๆเกษตรแฟร์ใช่ป่ะ
ใช่ปกติเขาจะมีมีงูให้เราดูด้วยนะเอางูเห่ามาวางโชว์แล้วก็งูก็ฟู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 
มีอะไรนะ แล้วก็ฉก
ปีนี้มีไหมเนี่ย นี่คือปากหม้อไง
เขาเก็บปักหม้อ เฮ้ยเธอบัวลอยเศรษฐี
อ๋อ อ๋อเจอแล้วเหรอ
บัวลอยเศรษฐีที่เราตามหา
โอเค
เอาบัวลอยเผือกไข่หวานถ้วยหนึ่งครับ
เอาเลย นอนถ่ายให้เฮียใจ
นี่ร้านประจำ
ได้มาแล้วบัวลอยเศรษฐีที่เฮียตามหาเฮียชอบ
นี่คือบัวลอยที่สุดของที่สุดนะจ๊ะบัวลอยเศรษฐี
นี่นะกำลังไข่แดง อร่อยมาก
ปลาหมึกตัวเบลอ มีปูด้วย หมึกไข่ หมึกไข่ตัวละร้อยยี่ตัวเบลอมาก
อุ๊ย
ใหญ่มาก
อุ๊ย
ไส้กรอกอุ้ยมีผักให้ใส่ด้วยนะ
นี่เหมือนเซเว่นเลยกินเลย
วิวเซเว่นเลยนะเนี่ย
ฉันอยากกินฉันเอาเลยเพราะฉันชอบแบบในตำนานเซเว่น
เอาดีเอาดี เนี่ยมีแบบ แบบโบราณอ่ะ
เออเออขอ
มีผักใส่ให้ด้วย
ชอบเลยแบบที่แบบว่า บีบซอสอย่างเงี้ย มาอย่างนี้ด้วยร้านก็ทำดีถูกใจหนูมาก แล้วหนูชอบกินมะเขือเทศหั่นมากเลย ต้องชิมเลย ซื้อมาต้องชิมปั๊บ อร่อย ผักจุก
ขายรถกันในงาน วันที่เราไป งานเจดียังไม่มีขายรถมีแต่ขายมอเตอร์ไซค์ ที่นี่ขายรถเลยจ้า
อ่า ใช่
ห้ามแล้ว แต่ แล้วบางทีเราที่นี่เขาบอกคนไม่ได้จบไม่ได้มาหน้าตาคุณฮะ คนสวยนั่งขอมือ พอกันหรือยัง
พอแล้วแล้วเด็กพอแล้ว
อ่ะดูคนอื่นนะ
ครบแล้ว
อ้าวเด็กเขาก็เด็กเขาก็ใจสู้เราแก่ใจเหี่ยวแล้วเนี่ย มันแรง
อีกสักรอบแล้วคนสวย มานี่มา นางฟ้าตัวน้อยๆของดีเจ เล่นจนลืมเก่ารัดเลยคนสวยเอ้ย
เนี่ยเขาได้ทำได้วะกูทำไม่ได้ทำไมวะ เก่งว่ะ เอา ได้สองลูก
อ่ะน้อยมา
ใช่
ไอเจให้ไปแล้ว จับ
เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะหลวงพ่อกันไหมคะเฮีย
ไปค่ะ
นี่บอกคุณผู้ชมก่อนบอกเพื่อนๆก่อนวันนี้นะคะเป็นคืนนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะสิบสองวันสิบสองคืนซึ่งปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่ทางโบสถ์วัดหลวงพ่อโสธรอ่ะเขาเปิดให้ ผู้คนประชาชนนะคะมาสักการะหลวงพ่อในตอนกลางคืนได้ในช่วงงานนมัสการและวันนี้วันที่ยี่สิบสี่จนไปถึงวันที่ห้าธันวาก็คือคืนนี้เท่ากับเป็นคืนแรกเพราะเรามาวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ป่ะอ่าลืมบอก ปิดสี่ทุ่มนะโบสถ์ แต่วันช่วงลอยกระทงสองวัน ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดปิดเที่ยงคืน
จ้ะ
ลูกวันนี้ลูกมานมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรนะเจ้าค่ะขอให้ลูกร่มเย็นเป็นสุขเจ้าค่ะสาธุมีความสุขความเจริญ อ่ะ มา ทางเข้าทางนี้นะคะ โบสถ์นี้เขาจะดีอยู่อย่างหนึ่งเขาไม่ให้จุดเทียนไม่จุดธูป เดินดีๆนะคะ
นี่นะครับโอ้โห สวยงามอลังการมากเลย
สวยมาก
คาถาบูชาหลวงพ่อโสธรนะครับ เขาเชื่อกันว่าถ้า มาสวดขอพรที่นี่ก็จะขอพร เกี่ยวกับเรื่องการมีบุตร แล้วก็ขอให้ครอบครัวมีความสุข ร่ำรวยเงินทองนะครับ เราก็จะมาถวาย ดอกไม้กันตรงนี้นะครับ
อิติอิติอิติโสธรานะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ อิติอิติอิติโสธรา
ยะ ถา เจก็ ขอพรพระท่านนะฮะ
นะโส ค่ะเฮียวันนี้สนุกไหม
สนุกมากเลยจ้ะ
วันนี้เราก็เหมือนว่าได้มางานบุญนะคะ งานบุญก็คืองานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ใช่
เป็นอะไรที่
สบายใจ
อลังการมากปีนี้
ถูกต้อง
ทั้งทั้งงานขบวนที่เราดูแต่เช้า แล้วก็
อืม
งานนมัสการที่เป็นตลาดอาหาร
ใช่
ที่ศาลากลางเมืองจังหวัด รวมไปถึงปีนี้สักการะพระหลวงพ่อโสธร
จ้ะ
ตอนกลางคืนด้วย
ใช่เป็นครั้งแรกอีกต่างหากนะเป็นอะไรที่ประทับใจมากเลย
ใช่เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ เป็นอะไรที่พาเฮียมาครั้งแรกที่ฉะเชิงเทราบ้านเกิดมิ้นแล้วเฮียได้มาเจออะไรดีๆแบบนี้เฮียบอกว่าเป็นไงอิ่มบุญไปเลยทั่วหน้า
อิ่มบุญอิ่มใจ
เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามมิ้นกับเฮีย เพื่อให้มิ้นกับเฮียทำคลิปดีๆในวันต่อๆไปจ้ะอย่าลืมติดตามมิ้นกับเฮียในช่อง
จ้า
Mint Ten Coin นะจ๊ะ
จ้า
สำหรับวันนี้ไปแล้วเนาะเฮีย
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีจ้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย